ครับ อยู่กับช่องชายหล่าครับผม นี่ รถติดครับ ติดอยู่เทิงทางครับ <laughs> ต้องมาเป็นโชว์ครับ ติดอยู่บนถนนครับ การใส่วินขึ้นครับ ตัดผู้เดียวครับมัน ครับ พาย่างเบิ่งข้างหน้าครับ ในต้นปาล์มนะครับ หนักแฮงครับ ตัดเองขึ้นเองครับ เหม็นคัดเลยวะ โอ้ย ร่างกายต้องการปะทะอีหลีวะ ตกนี่ขึ้นบ่ไหวแล้วครับ ครับ ตามมันเพื่อนไหนวะ ไปแล้วครับ ขึ้นแล้ว นี่เขียวครับ แบกเขียวบ้านครับ